สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chalita Sjo ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาทำหมูแดดเดียวกันนะคะ แล้วก็ สูตรที่เราจะใช้นะคะ เราก็ ดูมาจากใน YouTube บ้าง แล้วก็ในอินเทอร์เน็ตใน Google บ้างนะคะ เพราะว่า สูตรของแต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆที่เราเอามา หมักหมูในวันนี้นะคะ ก็คือของที่เรามีอยู่แล้วในบ้านนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เราอยากจะทำเป็นสามแบบวันนี้นะ เราอยากจะทำเป็นแบบ หมูแดดเดียวที่เป็นแบบใส่งานะคะ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นลูกผักชีนะคะ ลูกผักชีเราก็จะตำไว้แบบนี้นะคะ ตำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ กระเทียมพริกไทยนะ เราจะทำเป็นสามรสนะคะ แล้วก็หมูเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะหั่นหมูเป็นเส้นๆ หั่นหมูเป็นแนวแนวยาวนะคะ เนี่ยเป็นแนวเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราชอบแบบ เราชอบแบบติดมันนะคะ เราก็จะหั่นเป็นติดมัน หมูนี่เราหั่นประมาณเหมือนขนาดประมาณหนึ่งเซนนะ รอบนี้เราอยากหั่นแบบนี้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็เราจะหมักในถุงซิปล็อกเลย เพราะว่า เวลาเรานวดเราอะไรสะดวกดีนะคะ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันก่อนนะคะ แล้วก็พวกกระเทียมพริกไทย แล้วก็ลูกผักชี แล้วก็งาเนี่ยเราจะใส่ทีหลังนะคะ หมูที่เราใช้นะคะ ก็ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ก็น้ำมันนะคะ เราจะกะใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะ น้ำมันเราจะใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ก็แป้ง แป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ สองช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะนวดนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาล ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลนะคะ ต่อไปเราก็จะนวดนะคะ เราจะนวดจนกว่า น้ำตาลจะละลายเลยนะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็นวดจนเขาจนน้ำตาลแล้วก็เกลือเขาละลาย เข้าเนื้อแล้วนะคะ เราจะเอาหมูมาแบ่งใส่สามถาดเท่าๆกันนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกงาแล้วก็กระเทียมพริกไทยแล้วก็ลูกผักชีนะคะ จะทำสามแบบเลยนะวันนี้นะ นี้เราจะคลุกงานะคะ งานี้ก็จะเป็นงาขาวนะ นี่นะคะ ก็คลุก คลุกเสร็จเราก็จะเอามาตาก ก็กะ ใส่มากใส่น้อยตามชอบเลยนะ เราก็เราชอบ ให้มันเห็น งา เยอะหน่อยนะคะ เราจะใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะน้อยไป นี่นะคะ ให้เขาเห็นเนื้องาเยอะหน่อย นี่นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเรียง ต่อไปอันนี้นะคะ เราจะคลุกกระเทียมพริกไทยนะคะ เราจะใช้พริกไทยขาว ส่วนกระเทียมเราใช้กระเทียมผงนะคะ เราไม่อยากให้เขาเปรี้ยวนะ บางทีอยากเก็บไว้ทานนานๆเนี่ย เราว่าเราเลือกขอเลือกใช้ กระเทียมผงดีกว่านะคะ ถ้าเป็น ถ้าทำแล้วทานเลยอ่ะ กระเทียมสดก็จะหอมกว่า นี่นะคะ ก็จะ คลุกให้ทั่วกันนะคะ พริกไทยขาวนะคะ ใครชอบพริกไทยดำเราว่าใส่พริกไทยดำก็หอมเหมือนกันนะ หรือจะผสมกันก็ได้นะคะ คลุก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 แล้วก็จะตากเลย ไปนะคะ อันนี้จะเป็นลูกผักชีนะคะ ลูกผักชีเราจะ บด นี่นะคะ บดหยาบๆนะคะ เราก็จะเอามาคลุกเลย เราจะคลุกแบบ ให้เขาเข้า เข้ากันนะคะ ไหนๆก็ทำแล้วเนอะ เราก็เลยอยากลองทำสามรสเลยนะคะ จริงๆแล้วที่เราทาน้ำมันด้วยเนี่ย เพราะว่าถึงเวลานะ ถ้าไม่อยาก ไม่อยากเอาไปทอดนะคะ เราก็จะลองใส่ Air Fryer นะ แบบเตาทอดไร้น้ำมันดูนะคะ เราก็จะได้ ไม่ต้องอมน้ำมันมาก แต่ถ้าใครแบบชอบแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะทอด ทอดเอ่อ ในน้ำมันนะคะ ร้อนๆนะ เราว่าอร่อยมากๆเลยอ่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือหมูแดดเดียวที่เราคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือคลุกงาขาว นะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมพริกไทยขาวนะคะ กับผงกระเทียมแล้วก็พริกไทยขาว นะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นลูกผักชีนะ นี่นะคะ ก็วันนี้เราตั้งใจแล้วนะคะ ว่าเราจะมาตากริมหน้าต่างตรงนี้นะคะ ตากให้เขาแห้ง อยากจะลองตากไว้ริมหน้าต่างดู เพราะว่าช่วงหน้าหนาวอ่ะแดดเขาไม่มี เราก็จะได้ทำ มาตากไว้ในบ้านได้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย เราจะลองทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วดูว่าเขาจะแห้งไหม แล้วก็เราอาจจะหาตัวช่วยนะคะ อาจจะใช้พัดลมมาเป่านะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ใช้ตัวช่วยนะคะ เราใช้พัดลมมาช่วยเป่านะคะ หมูเขาจะได้แห้งเร็วๆนะคะ ก็กะว่าเดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงนะ เดี๋ยวจะกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ตากหมูมาได้ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะคะ ฝั่งนี้แห้งแล้ว ดู ดูว่าแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับอีกฝั่งหนึ่ง ตากสองฝั่งเลยนะคะ ตาสวัสดีค่ะ Chalita เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ แล้วก็ทำครัวซองให้ Chalita ทานก่อน เพราะว่าเดี๋ยว กว่าจะทานข้าวเย็นก็ประมาณ ห้าหกโมงนะคะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงแล้วนะคะ ประมาณอีกสองชั่วโมงอ่ะกว่าเราจะทานข้าวเย็นกัน ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กลับด้าน แล้วก็ตากจนแห้งพอสมควรแล้วนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเงาๆเนี่ยก็คือเงาน้ำมันนะคะ เราใส่น้ำมันเข้าไปด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาแพ็คใส่กล่องนะคะ แล้วก็จะทยอยออกมาทาน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็สรุปว่าหมูแดดเดียวที่เราทำวันนี้นะคะ เรา ตากฝั่งละสองชั่วโมงนะคะ ก็ ตากผึ่งลมทิ้งไว้นะคะ เราไม่ได้เอาไปตากแดดนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีแดดเลย แล้วก็เราจะลองตากในบ้านดูนะคะ เผื่อว่าช่วงหน้าหนาวอากาศหนาวเนี่ย เราจะได้มาทำหมูแดดเดียวทานได้นะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ใครอยากเก็บไว้ทานนานๆก็แช่ช่องแข็งได้นะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บไว้ในช่อง แช่ตู้เย็นตรงนี้นะคะ ค่ะทุกคนหมูแดดเดียวที่เราทำไว้เมื่อวานนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาทอดแล้วก็ทานกับข้าวเหนียวนะ เราจะทอดสามอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบงา อ่า อันนี้ลูกผักชี เห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเทียมแล้วก็พริกไทยขาวค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดทีละอย่างกันเลย น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลงไปทอดเลย เราจะทอดกระเทียมพริกไทยก่อนนะ เราจะทอดอันนี้ก่อนนะคะ เราใช้ไฟกลางนะคะ อันนี้นะคะที่เราทอดนะมีลูกผักชีนะคะ เราเลยต้องมาเทใส่ตะแกรงนะคะ เขาจะได้กรองน้ำมันให้เรานะ นี่นะคะ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน เทใส่ตะแกรงอันนี้ นี่ค่ะ เราจะใช้น้ำมันเดิมนะคะ สำหรับน้ำจิ้มที่เราจะจิ้มกับหมูแดดเดียวในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ เป็นเหมือนน้ำจิ้มปลานะ ใส่น้ำปลามะนาวแล้วก็น้ำตาลนะคะ แค่นั้นเอง ก็จะโขลกพริกกระเทียมแล้วก็น้ำตาล เราใส่เกลือไปนิดนึงในนี้นะคะ ก็จะตำให้ละเอียดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟกับข้าวเหนียวแล้วก็หมูแดดเดียวค่ะ คนเดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ค่ะหมูแดดเดียวสามอย่างของเรานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ เราจะทานเป็นข้าวเย็นกันเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ใครอยากลองทำหมูแดดเดียวทานนะ ทำง่ายนะคะ แล้วก็สูตรที่เราทำวันนี้นะคะ กรอบมากๆนะคะ เพราะว่าเรา หมักแป้งแล้วก็น้ำมันนะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบกรอบนอกนุ่มในนะ สูตรนี้อร่อย แล้วก็เราชอบมากๆด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราลองทำนะคะ แต่ว่า รสชาติถูกใจมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำอีกนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบ คลุกแบบแบบงาคลุกกระเทียมพริกไทย หรือว่าคลุกลูกผักชีนะคะ ก็ใส่ได้ตามชอบใจเลย เราทำพร้อมกันสามสูตรก็สบายดีนะคะ เอามาคลุกที่หลังนะ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ลองChalitaทำให้หม่ามี้ดูหน่อย
I'm making a sandwich.
โอเค ใส่อะไรบ้าง
I put lettuce in there first, and I put a ball of sticky rice,
อือฮึ
then this, then we take the lettuce, then we roll it up.
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ